สวัสดีครับผม เช่นเคยนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวปืนยิงปลา ทุกท่านเลยนะฮะ วันนี้ขออนุญาต ส่งงานปืนยิงปลานะครับ หนึ่งกระบอกนะฮะวันนี้เป็นงาน ไม้มะค่าแต้นะครับผม ก็เป็นตัวมือสอดนะครับผมตัวท็อป จะเห็นลายเสี้ยนนะฮะมันจะมีสีขาวๆนะครับ เพราะว่า ไม้แผ่นนี้นะครับ เป็นไม้ที่เขาทาสีขาวไว้ นะ มันก็จะซึมลงตาม หลุมเสี้ยนนะฮะ เก่าแน่นะฮะ ก็ประมาณนี้ครับผมช่วงชัก80เป็นรางอลูมิเนียมกลมนะฮะ ปีกค้างคาว ปีกโรลเลอร์ค้างคาวนอกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอึ๊บ นะครับลดน้ำหนักปลายนะฮะ นี่เป็นปีก45เซนนะครับยางสีดำ ตอนนี้ ก็ รีดเบาแล้วนะฮะไล่เบาแล้ว น้ำหนักรวมประมาณ2โล6นะครับ2โล6 2โล6กว่าๆนะฮะยังไม่ถึง2โล7นะครับใส่ดอกใส่ลูกใส่ยางใส่ครบแล้วนะฮะ ปึ๊บ ดูใกล้ๆนะครับ แกะลาย ใบเมเปิล2ด้านเลยนะครับลงดำไปแล้วนะครับแต่ดำได้แค่นี้นะครับเพราะว่า มันเกินกับสีไม้นะครับผมก็ดูสวย ไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ จะไม่ดำเด่นมากนะฮะก็ดูกลืนๆ ดำดุนะฮะดูดุดีครับผม สำหรับไม้มะค่าแต้เนาะ ไก่เซฟนกครับ ตัวนี้เป็นของพี่วีระนะครับก็เสร็จแล้วนะครับพี่เดี๋ยวก็ จะทำการจัดส่งแล้วเนาะ ก็เอาถ่ายให้พี่เขาดูหน่อยเพราะว่าตัวพี่แกอยู่ต่างประเทศนะฮะ โอเคครับผมก็ส่งงานเรียบร้อยนะครับเทสยิงไปแล้ว อันนู้นเป็นมะพร้าวแกงนะฮะ2ลูก <laughs> โอเคครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเดี๋ยว เสร็จงานตัวไหนก็เอามาลงให้ชมกันใน YouTube นะฮะก็ฝากติดตามด้วยนะครับFacebook นะฮะ ก็ช่างแป๊ะสามพรานนะครับผม ID Line ก็ 0611977175 นะฮะ เบอร์เดียวกันนะครับเบอร์โทรก็โทรติดต่อสอบถามได้นะครับตัวนี้ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 4,500 นะครับรวมส่งนะครับผม โอเค ขอบคุณครับ